ครับช่วงไฉไลลงทุ่งกับบ่าวบัวทัวร์เกษตรนะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งอยากนำเสนอนะครับเนาะ มาติดตามงานทางอำเภอห้วยเม็ก นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคนห้วยเม็กนี่เพิ่นก็ดูดูนะครับเห็ดอ้อยเห็ดมันทำหลังหลายๆมาวันนี้มาเยี่ยมแปลงของน้องเพิ่นนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องอย่างเนาะครับผม
น้องบุ๋มค่ะ
น้องบุ๋มเนาะ
ค่ะ
อ่าอยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านเนินลาดค่ะ
บ้านเนินลาดตำบลไหนฮะ
ตำบลห้วยเม็กค่ะ
ตำบลห้วยเม็กเลย
ค่ะ อำเภอห้วยเม็ก
นะ อำเภอห้วยห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์เขานะครับเนาะ
ค่ะ
มาพอกับบ่าวบัวอ่ามื้อนี้นะครับจริงๆเราก่อนหน้านี้พ่อกับคุณพ่อเนาะหลายเดือนละ ห้าเดือนมั้งห้าหกเดือนที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่าให้คุณพ่อยังซื้อครับพี่ก็ลืม
พ่อสวาทค่ะ
คุณพ่อสวัสดเนาะพี่บ่าวบัวมาพอเพิ่นแล้วก็เลยให้เพิ่นทดลองใส่ไฉไลกับซูกาเฟ่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าให้เพิ่นฉีดไปในแปลงแปลงที่น้องบุ๋มยืนอยู่นะครับแปลงของคุณพ่อจักไรกับแปลงไหนครับผม
ประมาณสี่ไร่ค่ะ
สี่ไรเนาะนะครับอ่าเราเป็นยังไงคุณพ่อเพิ่นได้บอกให้ฟังได้บ่
เว้าอยู่ค่ะว่าว่ามีคนเอายามาให้ฉีดค่ะ
ว่าจังได บ่ครับ
แม่นค่ะ
อ่าหันใจมันยาไหนบ่ฮู้จัก
บ่รู้ค่ะ <laughs>
<laughs> แต่ว่ามามื้อนี้เพิ่นว่าสิมาให้มาเอาหยังก็
ให้มาเอาพันธุ์มันค่ะ
อ่าพอดีประสานงานกับคุณพ่อเพิ่นน่ะแล้วครับก็เลยว่าอยากมาเบิ่ง
ค่ะ
นะครับว่าผลงานเป็นจังไดนะครับตอนนี้น้องอ่ากับน้อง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 หยังก็น้องได้
ค่ะ ค่ะ
น้องนัทครับ นัท
น้องนัทอ๋อน้องนัทนะครับอ่าไปเฮ็ดงานกันอยู่ต่างจังหวัดกันแม่นบ่ครับ
ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ขยันอีหลีนะครับกลับมาอ่าช่วงเทศกาลช่วงวันหยุดนะครับเพิ่นก็เลยมาอ่าตัดลำมันนะครับเนาะตัดลำมันที่เตรียมไปอ่า ปลูก เราเมื่อกี้ขออนุญาตน้องบุ๋มครับเมื่อกี้ขุดน้ำกันแล้วอ่ะ ขุดน้ำกันเรียบร้อยเลยครับเนาะนะครับนี่ครับมันแปดเดือนกว่าเขาจะไหน
แปดเดือนค่ะ
แปดเดือนขันมันแปดเดือนเมื่อกี้ขุดออกมาได้หัวเท่านี้เป็นไงครับเนี่ยน้องบุ๋มไข่เนี่ยบอ
ไคอยู่ค่ะ
ฮะ ถือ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 ว่า
ดีค่ะ
ถือว่าไข่บอ
ดีอยู่ค่ะ
ปกติคุณพ่อคุณพ่อสวัสดิ์กับอ่าทางพี่น้องทางบ้านเนินลาด อ่า อำเภอห้วยเม็กเขานี่เห็นเห็นมันมาหลายปีเนาะเห็นมาตลอด
แม่น ค่ะ
ขันมันเจ็ดแปดเดือนเลยได้หัวซ้ำนี่เป็นยังไงครับผม
ดีเลยค่ะ
ฮะ
ดีเลยค่ะ
นี่ที่แรกก็ว่ามันเป็นหัวเดียวเนาะ
แม่น
ขออนุญาตขุด ขุดมาเบิงสามหัวนะครับเนาะเป็นน้ำกันแบบนี้เหมือนเลยครับนี่ โอ้โห นี่ จังไงครับผม เพิ่นใส่ปุ๋ยไปหันว่าคุณพ่อใส่ปุ๋ยไปเทีเดียวปุ๋ยเม็ด เทีเดียวมั้งครับ
ค่ะ
แล้วก็ชุดนี้จะฉีดใช้ไล่กับซูกาเฟสของบ่าวบัวเข้าไปฉีดไปเทีเดียวเท่านี้ครับ บ่บ่บ่ได้ฉีดหลายด้วยครับเพิ่นล่องเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บ่ทันเสือนะครับเนาะขออนุญาตน้องบุ๋มพาเบิ่ง นี่ครับอืมโอ้ มันแตกหมดเลยครับเนาะ คันเป็นแบบนี้ นี่ครับคือผลงานหลังจากเพิ่นฉีดไปแล้ว หลายเดือนแล้วครับฉีดไปหลายเดือนแล้วครับแต่ว่าเบิ่งงานเบิ่งผลงานกันเราถามว่า ขันต้นขันต้นล่ำนี่นะครับผม สูงไหมครับ
สูงค่ะ
โอ้โห น้องผู้ชายสูงเท่าไหร่เนาะนี่
ร้อย ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบขออนุญาตอ่าเดี๋ยวอ่านยังเบิ่งน้อง นะ ความสูงนะครับความสูงร้อยแปดสิบ นะครับมั่นแปดนะครับน้องน้องคนยืนกำลังตัดลำมันอยู่นี่ครับนี่ขออนุญาตเบิ่งนะครับ นี่นี่ครับ นี่ครับความสูงร้อยแปดสิบนะครับผมที่ประมาณสองเมตรได้นะครับสองเมตรได้เป็นมัด เป็นมัดแปลงเลยครับเพราะว่าเป็นเป็นหน่อยนะครับเป็นเป็นมัดแปลงที่เราซูมให้เบิ่งนี่ครับ เราขออนุญาตน้องบุ๋มมา ของพี่น้องเขาคุณพ่ออย่างน้อยอีกฝั่งหนึ่ง ของไผ่เนาะ
พ่อของ
ของคุณพ่อของ
ค่ะ
อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับเนาะเอ้ยอยู่คนละฝั่งนะครับเนาะห่างกันนิดนึงขออนุญาตห่างกันนี่ครับนี่บรรยากาศถ่ายให้เห็นเลย นะครับถ่ายให้เห็นซูมให้เห็นเลยครับขออนุญาตคุณพ่อของเพิ่นบ่ เพิ่นบ่ได้สีหยังนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ได้ยินว่าใส่ปุ๋ยซื่อๆเลยขออนุญาตขุดมาเบิ่ง นะครับ มันปลูกพร้อมกันนะครับเนาะ มันปลูกพร้อมกันนี่ครับเนี่ย นี่ครับหัวอยู่ประมาณนี้แต่ว่าบ่ขุดหรอกครับ มันหลาย ถามว่ามีมีความต่างหลาย หลายหลายบ่ครับ
หลายค่ะ
เบิ่งสสภาพว่าคันตรงไปปลายทางฝั่งนี้มันสิแห้งไปเนาะ
แม่นค่ะ
แห้งแล้วมันก็ แก่นๆจังไดบ่นี่ครับบอกบอกบ่ถูกนะครับเนาะแต่คันบางคันเบิ่งฝั่งนี้ครับนี่ฝั่งนี้ครับเขียวแล้วก็สูง แม่นบ่ครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้คือผลงานที่ ที่อ่าใส่ใช้ไร่กระสู้กาแฟเข้าไปเทีเดียวนะครับถ้าถามว่าชุดหนึ่งนี่ซีซ่าห้าร้อยบาทนึง สี่ห้าร้อยบาทสี่ได้สิบไร่พุ่นนะครับ
อ๋อ อืม
เวลาใส่ใส่ยางละฝายางละฝายางละฝาน้ำยี่สิบลิตรนะครับถึงไร่ละห้าสิบบาทนี่
ค่ะ
แล้วก็ประหยัดปุ๋ยไปครึ่งนึงแต่ว่ามันนี่เขาได้หลายขึ้นน้องบุ๋มว่าอ่าเป็นตาแนะนำพี่น้องบ้านเฮาบ่เนาะจังได
อืม ค่ะ แนะนำอยู่ค่ะ
ครับผมหลังจากเมื่อกี้ไปเบิ่งกับน้องบุ๋ม กับน้องนัดแล้วนะครับเพิ่น พาเบิ่งในแปลงแหน่ตัดอ่าเบิ่งตัดลำมันเบิ่งความสูงความยาวนะครับแล้วก็เบิ่งในหัวแล้วก็อีกเทียบแปลงหนึ่งเมื่อกี้นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ น้องบุ๋มอ่ามีอย่างเนาะสิฝากให้พี่น้องบ้านเฮาเห็นสินค้าจังซี่เป็นตามั่นใจบ่ครับผม
ค่ะ อ่า ปกติก็บ่ได้เฮ็ดเองเนาะค่ะ ก็มา
อ๋อ
ก็มาเบิ่งพ่อเฮ็ด
ครับ
ค่ะ แต่ว่าก็เพิ่งเห็นป่านนี้ล่ะค่ะ ที่ ที่หัวมันดีแล้วก็ต้นมันงามแหมค่ะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็อยากแนะนำพี่น้องบ้านเราให้ใช้ซูกาเฟสกับไฉไลเด้อค่ะ เพื่อผลผลิตที่ดีขึ้นค่ะ
ครับผมต้องขอบคุณหลายๆครับมื้อแรกเข้าไปเบิ่งในใน
ค่ะ
YouTube ใน Facebook นะครับคือว่า
ค่ะ
บ่าวบัวทัวร์เกษตร เข้าไปเบิ่งในคลิปใน YouTube Facebook ก็สิเอาไปแชร์แบ่งปันให้พี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนผู้โดยเฉพาะผู้เพิ่นเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับเนาะอ้อยอยากได้หลายๆได้ผลผลิตหลายๆนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ค่ะ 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 ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ